สบายดีทุกคน ພົບກັນອີກແລ້ວທີ່ຊ່ອງໄก่จา Channel ມື້ນີ້ໄก่จาจะพาทุกคนไปเที่ยววัดทันใจนะจ๊ะทุกคน วัดทันใจจะอยู่ทางฟากน้ำเซบั้งไฟเบื้องนั้นนะทุกคน เป็นแขวงสะหวันนะเขตนะจ๊ะทุกคน ພໍແຕ່ຍ່າງເຂົ້າມາຮອດວັດ ພວກເຮົາກໍໄດ້ພາກັນນຸ່ງສິ້ນນະจ๊ะทุกคน แล้วก็ไปบูชาเอาขันห้า เพื่อที่จะมาเฮ็ดการขอพรจากวัดทันใจนะจ๊ะทุกคน ນີ້ກໍແມ່ນບົດສວດຂໍพรนะจ๊ะทุกคน อยู่ที่วัดทันใจนะจ๊ะทุกคน พ่อนางเอมมี่ก็บ่พลาดที่จะขอพรให้ตนเองและครอบครัวนะทุกคน แม่ก็ยังบ่พลาดคือกัน ได้มาลูบค้องเพื่อจะให้ค้องนั้นช่วยเสริมสร้างบารมี ทุกคนไปฟังสຽງນຳກັນເລີຍຈ້າ. ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍທຳການລູບແລ້ວລູບອີກ ລູບແລ້ວລູບອີກ ຂໍພອນແລ້ວຂໍພອນອີກນະจ๊ะทุกคน เพื่อให้สมดังปรารถนาทุกอย่างนะจ๊ะทุกคน <laughs> ຂໍໄປຂໍມາກໍຮູ້ສຶກວ່າຂໍຫຼາຍໂພດເນາະທຸກคน ຢ້ານເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ນະจ๊ะทุกคน ຫຼືວ່າມັນຮອດຄິວດົນນະจ๊ะทุกคน ກໍເລີຍຂໍອີກເລັກໆນ້ອຍໆ ຂໍອີກເລັກໆນ້ອຍໆ ລູບໄປລູບມາ ລູບໄປລູບມາ ແລ້ວກະເຊົານະจ๊ะทุกคน <laughs> ຍັງຂໍພອນບໍ່ແລ້ວ ກໍເຮັດການຕີຄ້ອງອີກນະจ๊ะทุกคน ຕີບັກແຮງໆເລີຍທຸກຄົນ. ຈາກນັ້ນກໍພາກັນໄດ້ຍ່າງເລາະໄປທາງຫຼັງຂອງວັດນະจ๊ะทุกคน ໃດໆກໍຄືນ້ອງເອມมี่ເພິ່ນມັກແຮງ ບັນຍາກາດທາງຫຼັງວັດຫັ້ນນະ ງາມແຮງທຸກຄົนเอ้ย.
อุ้ย มีพญานาคนำลูก ไปขึ้น ชมพู่ถ่ายให้ข้อยกับน้องแน่ ชมพู่ถ่ายให้ข้อยกับน้อง
ບັນຍາກາດທາງຫຼັງວັດກໍຄືແບບຮົ່ມລື່ນແຮງທຸກຄົນ ງາມແຮງ. ໃດໆກໍຄືລູກສາວມັກແຮງທຸກคน ພໍ່ກໍຫິ້ວກະເປົານົມເພິ່ນ ແລ້ວເพิ่นก็พาຊີ້ໄປນັ້ນໄປນີ້ ໄປເບິ່ງອັນນັ້ນອັນນີ້ແຫຼະທຸกคน ນ້ອງເອມมี่ເປັນຄົນມັກເບິ່ງທຳມະຊາດແຮງທຸกคน ຢູ່ນີ້ມີສັດປ່າຫຼາຍຢ່າງໃຫ້ເບິ່ງເລີຍ ເພິ່ນກໍຕື່ນເຕັ້ນແຮງທຸกคน ໄປເບິ່ງບັນຍາກາດນຳກັນເລີຍ.
สีขาวเห็นบ่ลูก วเด็ก เฮ้ยตัวกวาง
อู้ไปเบิ่งไก่ตัวนั้นอีก
กวางบ่สิ
พากันเบิ่งสัตว์เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ พากันย่างไปต่อนะจ๊ะทุกคน ย่างไปเบิ่งทางหลังต่อ
เดี๋ยว
มีหลายหลายๆอย่างทุกคนเอ้ย มีหลายสัตว์แฮง แต่ว่าก็ยังเลาะบ่หมดเนาะทุกคน อันนี้ก็มีแต่ส่วนใดส่วนหนึ่งของ บ่อนที่เพิ่นเลี้ยงไว้ซื่อๆทุกคนเอ้ย บรรยากาศงามแฮง ร่มรื่นแฮงขนาดเลยทุกคนเอ้ย
ห้องเลยนี่ นกยูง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 
อยากให้ลองให้มันอุ้ยตัวนั้นงาม
นกยูงนกเฮ้ยตัวพุ่นงามเอ๊ะผู้เห็นบ่ข้างในผู้งามแท้ เด็กงามแท้ ไป ไปลูก
บรรยากาศของการมาวัดก็แบบนี้แหละทุกคนเอ้ย ตามภาษาคนมีลูกมีเต้าหั้นแหละไปไสก็ไปแต่กับลูกกับเต้ากับผัว
ของลูกสองพี่น้อง
แค่นั้นแหละ <laughs> หลังจากนั้นพวกเราก็ได้ย่างลงไปต่อนะทุกคน ย่างไปเล่นอีกอยู่ทางลุ่ม ทางลุ่มพุ้นงามงามบรรยากาศนะ ร่มรื่นแฮงขนาดเลย มีแต่ต้นไม้อย่างหลายอย่าง
วัดทันใจนะทุกคน
ต้นไม้ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆทุกคนเอ้ย ร่มขนาดเลยเย็นเย็น บัดนี้เราก็ย่างมาฮอดพญานาคใหญ่นะจ๊ะทุกคน
คนวันนี้มาอยู่ที่วัด
อยู่ทางหลังสุดของวัดทันใจ
ทะทันใจนะทุกคนนะ
อันนี้แม่นพญานาคใหญ่มีสององค์นะจ๊ะทุกคน
เมื่อนี้ไกจ๋ามาอยู่ที่ วัดทันใจนะทุกคน
เบิ่งดูบรรยากาศหั้นนะโอ้โห
เห็นบอบรรยากาศดีดีร่มรื่นแฮงทุกคนเอ้ย
สวยงามแฮงทุกคนเอ้ ย อยู่แถบทางหลังนี่ก็จะมีศาลาใหญ่อีกนะจ๊ะทุกคน งามแฮงทุกคนเอ้ย
แล้วก็เพิ่นบอกว่ามีต้นไม้เปลี่ยนสีอีกนะทุกคนเห็นบอ
ต้นไม้ก็มีต้นไม้หลายสีอีกนะ ใบมันเป็นสีขาวสีฟ้าอย่างวะ
จากใบสีเขียวเป็นใบสีขาวทุกคนงามแฮงจะซูมเข้าไปให้เบิ่ง
งามงาม
เห็นบ่งามแท้ โอเคทุกคน มากับน้องเอมมี่คือเก่าคือเดิมอีกแล้วจ้า
ซื้อเล็กบ่มี
และนี่ก็คือการทำบุญในหนึ่งวันของครอบครัวเฮา